สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้เรามีข่าวนะฮะ 2-3 เรื่องนะครับที่จะมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้รับทราบกันนะครับ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของด่านพรมแดนแม่สายณวันนี้นะฮะก็ยังมีข่าวอยู่ เมื่อวานนี้ทางทีมงานของเราได้มีการรายงานสด มาจากชายแดนนะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นะครับวันนี้มีข่าวต่ออีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ที่อยากจะให้รัฐบาลเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหา ว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้นะมันเกิดขึ้น เราจะต้องเร่งแก้ไข อย่าปล่อยให้ปัญหายืดเยื้อเรื้อรังนะเหมือนกับที่ผ่านมา ดังที่เราจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการทำบัตรหัวศูนย์นะบัตรหัว6หัว7เนี่ยนะครับ มีการโกงกินกันเป็นขบวนการ นะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า บัตรหัว7หัว8เนี่ยนะทะยานขึ้นไปเป็น ใบละเป็นแสนเป็นล้านเลยนะฮะเนี่ยฮะกินกันเป็นขบวนการเวลาเราบอกก็บอกว่าหาหลักฐานมาสิเรามีหลักฐานก็ไม่ไปตรวจสอบนะแล้วมันจะแก้ได้ยังไง นะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยให้เรื้อรังอยู่อย่างนี้มาโดยตลอดแล้วก็บอกว่า มันเป็นปัญหาหมักหมมมานานและไม่สามารถแก้ได้ก็คุณไม่แก้คุณไม่ต้องการที่จะทำไง นะเปิดเป็นช่องโหว่ช่องว่าง ให้ข้าราชการทำกินคุณรู้หรือไม่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับประเทศชาติปัญหาความขัดแย้งปัญหาการแบ่งแยกดินแดนปัญหาความไม่พอใจนะเจ้าหน้าที่รัฐมันเกิดจากกรมการปกครองครับ ที่ไม่เข้าไปช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เช่นเดียวกันนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเด็กอายุ14นะที่ไปฆ่าเขาตาย2ศพเนี่ยเห็นไหมสะเทือนถึงประเทศจีนนะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวจีนถูกยิงตาย ประเทศไทยชิบหายเลย นะ คนจีนที่จะมาเที่ยวอีกเป็น10 ล้านคนเนี่ยนะระงับ นะเงินที่จะเข้าประเทศอีกหลายหมื่นล้านเนี่ยหายไปหายวับไปกับตา เหตุก็เพราะว่า เราไม่แก้ไขเรื่องนี้นะเราปล่อยให้เรื้อรังอย่างที่บอกแล้วไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่มีการกวาดล้างเสร็จแล้วมาเอาเป็นเอาตายกับผู้ที่มีใบอนุญาต ในการ มีอาวุธปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ห้ามนำพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นเอาไอ้ฮาแล้วโจรมัน มีปืนเนี่ยแล้วมันไม่ยิงกันชิบหายไว้ป่วงเหรอ เนี่ยฮะวัวหายล้อมคอกแก้ปัญหาเฉพาะปลายเหตุต้นเหตุไม่แก้ เดี๋ยวผมจะมาดำเนินการพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนี้เราไปดูเรื่องราวข่าว ที่เราได้รับมานะจากอำเภอแม่สาย แล้วก็จากลพบุรีและจังหวัดมุกดาหารกันครับสถานการณ์ด่านพรมแดนแม่สายนะที่มีการเก็บเงินแพงจริง แล้วไม่มีบิลภาษีเข้ารัฐหรือไม่นะเมียนมาหักดิบไม่ให้รถตู้ขนสินค้าข้ามเสียเลยเป็นปัญหาที่ รัฐบาลต้องแก้ไขนะครับ โดยจากการที่มีการติดตามนำเสนอข่าวมา 2-3 ครั้งนะฮะที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้ทางทีมงานของเราโดยบก.เจี๊ยบแม่สายนิวออนไลน์ได้มีการรายงานข่าวสดเข้ามานะ เรื่องของปัญหาต่างๆวันนี้นะทางทีมข่าว ของเราก็ได้ลงพื้นที่ณด่าน พรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็ติดตามกรณีเจ้าหน้าที่ด่านพรมแดนของเมียนมาห้ามรถตู้ขนส่งสินค้า ของผู้ประกอบการร่วม200คันนะวิ่งสัญจรข้ามด่านไปยังท่าขี้เหล็ก และวิ่งสัญจรเข้ามายังไทย จากมูลเหตุนะที่ได้สอบถามผู้ประกอบการรถตู้ขนส่งสินค้าและประชาชนทั้งสองฝั่งไทยเมียนมา ให้ใช้รถกระบะรถเก๋งส่วนบุคคลวิ่งสัญจรเข้าออกไทยเมียนมา ได้ให้ข้อมูลว่าช่วงนี้ทางเจ้าหน้าที่เมียนมาเข้ม ห้ามนำสินค้าที่มีมูลค่าเกินกว่า 10,000 บาท นะเข้าประเทศพม่า ส่วนรถตู้ขนส่งสินค้าของผู้ประกอบการยังไม่สามารถวิ่งสัญจรเข้าออกได้ ในไทยและเมียนมาจนกว่าจะมีการเจรจาตกลงกันและมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงตามที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงได้สั่งการลงมายังท่าขี้เหล็กส่วนกรณีผู้ประกอบการขนส่งที่รับ ดำเนินการเรื่องแจ้งแสดงเอกสารในระบบส่งออกและที่สะพาน แห่งที่2ก็สามารถดำเนินการได้ตามปกตินะสรุปกรณีมีปัญหาคือรถตู้ขนส่งสินค้าผู้ประกอบที่ ไม่ได้แสดงเอกสารเสียภาษีเข้ารัฐ ให้วิ่งสัญจรเข้าออก และรถยนต์ส่วนบุคคลทุกประเภทนะฮะ ที่สัญจรวิ่งเข้าออกสะพานแห่งที่1ห้ามนำสินค้าที่มีมูลค่ากว่า 10,000 บาท จึงทำให้ผู้ประกอบการห้างร้านขนาดใหญ่ในอำเภอแม่สายมียอดขายที่ลดลง และยังแก้ไขปัญหายังไม่ได้ ส่วนเรื่องที่ว่าทางด่านแห่งที่1ของไทยเก็บค่าภาษีแพงประเภทสินค้าทุกชนิดเบ็ดเตล็ดทั่วไปโดยไม่มีบิลเอกสารแสดงนั้นตามที่ประชาชน ชาวเมียนมาร้องทุกข์ไปยังเจ้าหน้าที่ส่วนกลางเนปิดอร์ทางเจ้าหน้าที่ส่วนกลางได้ส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บข้อมูลหลักฐานแล้วจึง เห็นปัญหาของเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับ และรัฐบาลของไทยนะที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้เศรษฐกิจเมืองชายแดนจะแย่ลงและไม่มีเม็ดเงินหมุนเวียนสะพัดเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเราได้บอกแล้วไงครับว่าการกระทำทั้งหมดเนี่ยปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากเจ้าหน้าที่ รัฐมันเฮงซวยไงครับ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะและรัฐบาลก็ไม่ค่อยใส่ใจดูแล ถามว่าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ทำงานนี้จริงหรือไม่ ผมพูดย้ำอยู่ตรงนี้มาโดยตลอด นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องดูแลแก้ไขปัญหาไม่ให้มันเกิดทีนี้ถามว่ารถที่ไม่สามารถวิ่งเข้ามาซื้อสินค้าได้จำนวน200คันเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยขนสินค้าออกไปเท่าไหร่ นะเอาเงินมาจ่ายในอำเภอแม่สายวันละกี่ร้อยล้านเห็นไหมฮะมันสูญเสียไปสูญเสียจากคนไม่กี่คนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นี่แหละครับ นะเพราะงั้นเจ้าหน้าที่เฮงซวยเหล่านี้สร้างปัญหากับชาติบ้านเมืองมาโดยตลอด นะในยุคก่อนนี้เราร้องเรียนไปเราแจ้งไปนายกก็บอกว่ามีใบเสร็จไหม นะ จนถึงกระทั่งแม้มีการจับกุมนายอำเภอเวียงแหงที่มีการทุจริตเกี่ยวกับเรื่องของการทำบัตร ก็ยังไม่ดำเนินการตรวจสอบ ทั้งหมดนะตัดตอนแค่นั้น นี่แหละคือปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่แก้ พรุ่งนี้มะรืนนี้ปัญหาจะเกิดมากกว่านี้ แล้วรัฐบาลจะทำอย่างไร เมื่อเป็นการทำลายการค้าที่ชายแดน นะทั้งที่ประเทศไทยต้องการที่จะ ได้เงินตราเข้าประเทศ และอย่าลืมนะครับว่าณเวลานี้ค่าเงินบาทไทยเริ่มอ่อนลง เดี๋ยวมันจะเกิดการเงินเฟ้อนะแต่คุณก็ไปสร้างปัญหา นะให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะขอเตือนไปยังรัฐบาลขอเตือนไปยังเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะตามเมืองชายแดน ที่ปล่อยให้คนที่ถือบัตรหัวศูนย์บัตรหัวหกหัวเจ็ดเนี่ยนะข้ามไปข้ามมาระหว่างไทยพม่าระหว่างไทยลาวอะไรต่อมีอะไรเนี่ย คนเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามไปนะครับ เพราะถ้าข้ามไปเยี่ยมญาติก็แสดงว่ามีญาติอยู่ทางนู้น นั่นก็คือว่าประเทศเขา นะตัวเขา มีประเทศต้นทางนั่นเองครับ เรื่องต่อมาเราไปที่จังหวัดลพบุรีกันนะ ผู้ว่าลพบุรีบูรณาการร่วมหน่วยงานเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมน้ำแล้งในแม่น้ำลพบุรี นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านนายอัมพล อังคภาพรกุลนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีมอบหมายให้นายวิรพัฒน์ อ่อนสุรทุม หัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดลพบุรี และนายเสริมชัยเขียวสิริถาวรผอ.สำนักชลประทานที่10นางชนิตาแสงพลบนะโยธาธิการและ แผนผังเมืองลพบุรีนายพิษณุประภาธนานันท์นะนายอำเภอเมือง พร้อมหน่วยงานภาครัฐทุกส่วนนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้บูรณาการร่วมกัน ในการกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลพบุรีตั้งแต่ท่าน้ำวัดพรหมมาศ ตำบลพรหมมาศนะจนถึงประตูระบายน้ำโพเก้าต้นนะตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเร่งดำเนินการคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 13 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนที่ได้รับประโยชน์เพื่อป้องกันน้ำท่วมน้ำแล้ง สะดวกในการสัญจรทางน้ำรวมจนถึงอนุรักษ์สืบสานประเพณีทำบุญทางน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำ รักษาระบบนิเวศน้ำไม่เน่าเสีย ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีโดยมีเครื่องจักรที่ใช้ปฏิบัติงาน กำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลพบุรีนะ ที่มาจากหน่วยงานต่างๆเช่นปภ.จังหวัดลพบุรีศูนย์ปภ.เขต 16 ชัยนาท สนับสนุนรถแบคโฮ บูมยาว1คันรถเทรลเลอร์1คันสำนักชลประทานที่10สนับสนุนรถแบคโฮ2คันเรือดันผักตบชวา3คัน โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีสนับสนุนเรือดัน ผักตบชวา1คันอบจ.ลพบุรีรถแมคโคร1คัน รถบรรทุก3คันอบต.พรหมมาศสนับสนุนรถบรรทุก1คัน ซึ่งทั้งนี้นะทุกหน่วยงานได้ประชุมหารือแนวทางที่จะอนุรักษ์ แม่น้ำลพบุรีและกำจัดวัชพืชสิ่งกีดขวางให้เกิดผลดียั่งยืน โดยกำหนดแผนงานบูรณาการร่วมกันปีละ2ครั้ง และสำนักงานชลประทานที่10จะดำเนินการ เติมน้ำมันนะ ขออภัยฮะเติมน้ำ เข้าแม่น้ำลพบุรีเพื่อยกระดับ น้ำในแม่น้ำให้สูงขึ้น เพื่ออนุรักษ์และรักษาระบบนิเวศให้เกิด มีน้ำดีนะไปไล่น้ำเสียให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะ นะครับโดยงานนี้ได้เริ่มตั้งแต่วันที่4ตุลาคม มาแล้วนะ และจะดำเนินการต่อไปจนแล้วเสร็จครับ สำหรับข้อมูลข่าวนี้นะฮะได้รับข้อมูลข่าวสารจากปภ.จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็บก.เจี๊ยบแม่สายนิวออนไลน์รายงานครับ ข่าวสุดท้ายเราไปที่จังหวัดมุกดาหาร มีการประชุมหาข้อสรุปก่อสร้างกังหันลมคำป่าหลายตรงนี้ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ ทั้งนี้จากการเปิดเผยของนายวิรัตศรีมงคลยุติธรรมจังหวัดมุกดาหารพร้อมคณะกรรมการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงและตัวแทนกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลาย ร่วมประชุมคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีกลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลายขอคัดค้าน การอนุญาตให้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมูแปลงที่2เพื่อดำเนินการโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลม โดยได้พิจารณาเรื่องมติเทศบาลตำบลคำป่าหลายกรณีเห็นชอบโครงการดังกล่าว เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2565 โดยมีเงื่อนไข 2 ข้อ คือ 1. เจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกมาชี้จุดให้ชัดเจนไม่ให้ทับที่ราษฎร 2. ต้องทำประชาคมหมู่บ้านก่อนดำเนินโครงการ ถ้าไม่ดำเนินการตามมตินั้นต้องถือว่าเป็นโมฆะ ซึ่งทางบริษัทและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหาร แจ้งต่อคณะกรรมการว่า ไม่ได้ทำประชาคมเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2565 เป็นแค่เวทีชี้แจงโครงการ ในส่วนพื้นที่อนุญาตโครงการยังทับที่ราษฎรบางส่วน และพื้นที่ขออนุญาตยังทับที่แปลงปลูกป่างบประมาณปี 62 โดยมีจุดตั้งเสากังหันลมจำนวน 6 ต้น ซึ่งในขณะเดียวกันความขัดแย้งยังคงอยู่ บริษัทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้จนถึงปัจจุบัน จึงปรากฏชัดเจนว่าไม่ปฏิบัติตามระเบียบและไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข การขออนุญาตดังนั้น เห็นได้จากพื้นที่ที่รับอนุญาตบางส่วนยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ ความขัดแย้งยังคงอยู่นะยังไม่ได้รับการแก้ไขให้กับราษฎรในพื้นที่ดังกล่าวแต่ประการใด นะก็คงต้องไปว่ากันนะและก็อาจจะยกเลิกไปในที่สุดครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะครับที่ผมเต่านินจาได้นำมาเสนอ <coughs> ขออภัยครับ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ติดตามเรื่องราวข่าวนะครับในหลายหลากเรื่องนะฮะ ที่เราได้ ทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ อันจะนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยอันจะนำไปสู่ความเข้าอกเข้าใจอันดีต่อกันนะครับ รัฐบาลข้าราชการก็ต้องฟังเสียงประชาชนอย่าใช้เพียงอำนาจอย่าใช้เพียงกฎหมาย อย่าใช้เพียงเครื่องแบบแล้วไปข่มขู่นะฮะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยบ้านเมืองจะเกิดวิบัติ ได้อย่างแน่นอนเพราะประชาชนณเวลานี้ตื่นตัวแล้ว และประชาชนเริ่มไหวตัว นะที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับอำนาจรัฐ ถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไหร่ บ้านเมืองเราจะเดือดร้อน นะด้วยความปรารถนาดีจากกระผมเต่านินจา ที่ต้องการให้ข้าราชการต้องการให้นักการเมืองต้องการให้รัฐบาลทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริงอย่ามัวแต่ฟัดกันกัดกันอย่ามัวแต่แย่งตำแหน่งหน้าที่อำนาจกัน นะข้าราชการก็อย่ามัวแต่กอบโกยอย่ามัวแต่ใช้อำนาจจนเกินไป หาไม่แล้วสักวันหนึ่งพวกท่านจะเดือดร้อนครับ